ข่าว นักเรียนสมุนพระราม ลงงานจิตอาสา ในวิชาพุทธศาสนา วันพุธที่ 22 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 เวลา 7 นาฬิกา ถึง 9 นาฬิกา นักเรียนสมุนพระรามทุกชั้นปี จำนวน 13 คน ได้เข้าเรียนวิชาพุทธศาสนา โดยมีท่านสิกขมาศกล้าข้ามฝัน เป็นครูรู้ผู้สอน โดยได้พาเด็กๆไปทำงาน เป็นจิตอาสาที่สวนไวพลัง ได้ฝึกทักษะการเก็บมะพร้าว และสอนเด็กๆ ให้รู้ว่ามะพร้าวแบบไหนควรเก็บ หลังจากนั้นจึงพาเด็กๆ ไปพักผ่อน เดินดูวัวที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้ ก่อนจะพาไปโยก เก็บมันสำปะหลัง อย่างสนุกสนาน ทำให้ในการเรียนครั้งนี้ เด็กๆ ได้รับทั้งความรู้ ความสนุกสนาน ได้ทำงานอย่างสามัคคี และยังได้ช่วยเหลือชุมชน ในการเก็บวัตถุดิบที่จะนำมาทำอาหารอีกด้วย